ฝากกดถูกใจแฟนเพจ Yunglo Channel ด้วยครับ สวัสดีครับพบกับ Yunglo Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะมีโปรโมชั่นแลกเชลนะครับ รับรางวัลฟรีนะครับ โปรโมชั่นแลกเชลนี้เริ่มวันที่ 24 นะครับพฤศจิกายนถึง วันที่ 29 พฤศจิกายน 2559 ครับ เวลา ที่จะหมดนะครับ 10:59 น.นะครับกำหนดสิทธิ์นะครับ2 ครั้งต่อ 1 ID เรามาดูกันดีกว่าว่า โปรโมชั่นเนี่ยจะได้อะไรบ้าง ID แรกนะครับเป็น ID ของน้องอาร์มนะครับน้องอาร์มธนาคารนะฮะ ให้ ID มาเปิดครับผม มา คือแพ็คเนี่ยมันจะดีตรง ที่เนี่ยครับ จะมีคูปองส่วนลด 30% นะครับนักเตะทุกปีเลยครับ1ชิ้น นักเตะทุกปีนะครับรวม World Best World Legend นะครับมันดีตรงนี้ครับ แลกได้2ครั้งเลยทีเดียว โอเคลองมาเปิดกันจากการ์ดนี้จะได้อะไรบ้าง ใบแรก ปั๊บ โอ้โรนัลโดครับ โอ้ 15M นะ ถือว่าของฟรีดีอยู่ โอ้โอดอสกี้
เฮ้ยโพดอฟสกี้เหรอ
โอ้ 15M ครับผม เรามาดู ID ที่ 2 กันนะครับ ID ที่ 2 นี่ คือ ID เบสนะครับเบสสายเหลืองครับเหลืองเหมือนจะเป็นดีซ่าน เรามาดูกัน ว่าจะเปิดได้อะไรบ้างครับ ของ ID Arm นะครับ ID แรกนะฮะเปิดได้ โดกับโอดอฟสกี้นะฮะ15 ล้าน2ตัวก็30 ล้านดูของเบสครับว่าได้อะไรเปิด ปุ๊บ โอ้โหโรเบโตคาร์ลอสโอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับกระเทียมดองโอ้โห ปาต่อ โอ้ลูนี่ฮะ ถือว่าโอ้โหแซงคุณอาร์มไปแล้วครับเราไปดู ID ต่อไปดีกว่าว่าจะเปิดได้อะไรบ้างไป สวัสดีครับ ID สุดท้ายนะครับ ID ที่ 3 นะครับของ ID น้องม่อนนะครับม่อน38นะครับ หรือม่อนและครอบครัวฮะ มาเปิดกันดีกว่าเพราะว่า ID ที่ 2 นี่น้องเบสนี่ได้ คาร์ลอสแล้วนะ150 กว่าล้านนะครับ ลองดูม่อนกันจะได้อะไรมาเปิด โอ้ อินเนต้าครับไม่40 กว่าล้านคุ้มอยู่ครับแลกเชลฟรีโอ้โคเซ่ครับ50 กว่าล้านรวมกันก็90 กว่าล้านครับคุ้มครับ โอเคมา ID ที่ 4 ครับ นี่ของ น้องจิ๊บเชลซีอันดับหนึ่งตอนนี้ครับผม มาให้ผมเปิด ลองมาดูกันครับว่าเขาจะทำลายสถิติได้หรือเปล่าครับ นี่น้องเบสนะครับ ที่ได้โรเบโตคาร์ลอสครับ น่าจะสูงสุดของ3 ID ที่ผ่านมานะครับลองดูกันของจิ๊บมา โอ้ยเมสซี่โอ้โห เมสซี่85 ล้านได้อยู่ครับ ต่อไป โอ้อินเนสต้าครับรวมก็ประมาณ90 กว่าล้านครับถือว่าโอเคเลย มาดู ID ที่ 5 นะครับของ ID Star Wars นะครับหรือตีนะครับโอ้โหตีกับบอยใครหลอกกว่ากันนะครับอีกมือข้างหนึ่งฮะมืออีกข้างหนึ่งของตีนะครับ จับก้นบอยปกรณ์อยู่นะฮะ ไป เรามาเปิดกันดีกว่า มา ตีจะได้ดีกว่าหรือเปล่าครับมาลองดูโอ้ไมคอน ต่อไป บล็อกบาร์โอ้โห ประมาณ70 กว่าล้านครับโอเคครับของฟรีนะแลกเชลเฉย สวัสดีครับอันนี้เป็น ID สุดท้ายนะครับ ของน้องพิซซ่านะครับเด็กเทคนิคครับ อันนี้จะมาเปิดแค่ แลกเชล50นะใบเดียว ลองมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง มา พร้อมแล้ว เปิดเลย ปั๊บปั๊บ โอ้ยพาทริกเวียร่าก็มาครับแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Yunglo Channel วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ